สาธุ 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 ข้าพเจ้าอัคคธัมโม ยุทธนา ทองดี ขอกราบนมัสการองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระธาตุซาวหลัง จังหวัดลำปาง โปรดรับการภาวนาศีลของข้าพเจ้าอัคคธัมโม ยุทธนา ทองดีไว้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ